พบมันไม่นานเมื่อมีการประท้วง เกี่ยวแขนเดินทวงผูกพันดวงฤทัยแต่เคาะกำปางก่อนมันจะมาทำไม ก่อนมาจากแล้วไปมันก็จะกลับมาหา ยังคงคอยทุกนาทีรอยาดีก็ไม่มา อยากบอกให้รู้แก้วตาว่ามันยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนติดเชื้อของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมกลับมาบ้านนอก บ้านนอก ขอร้องหนูจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ ถึงใครลือกันว่าจะโดนหลอกลวง อย่าคิดเป็นห่วงลุงไม่ลวงหลอกใคร ขอเพียงมีตังไม่เคยแปลเปลี่ยนใจ อย่าทำให้ต้องตายนอนสมระบมอุรา เมืองกรุงช่างล้างเหลือเกินยามที่มันนั้นมอนมา อยากบอกให้รู้แก้วตาว่าเฮียยังคอยอยู่ที่บ้านนอก บ้านนอก ขอร้องหนูจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนติดเชื้อของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมกลับมาบ้านนอก บ้านนอก ขอร้องหนูจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะโอ้ ดัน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  เมืองกรุงช่างร้างเหลือเกินยามที่เชื้อนั้นไม่มา อยากบอกให้รู้แก้วตาว่าเฮียยังคอยอยู่ที่บ้านนอก บ้านนอก ขอร้องหนูจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนติดเชื้อของเราเธอยังไม่เริ่มใช่ไหมกลับมาบ้านนอก บ้านนอกขอร้องหนูจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนติดเชื้อของเราเธอยังไม่เริ่มใช่ไหมอยู่ที่บ้านนอก บ้านนอก ขอร้องหนูจงเห็นใจ ได้โปรดอย่าหลอกกันนะ อยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนติดเชื้อของเราเธอยังไม่เริ่มใช่ไหม baby
เอ็งอีกแล้วเหรอวะ
หน้ากูเหมือนจนมากเหรอ
มันไม่มีจะกินมากกว่า
ครับเฮีย
มึงนี่มันกันดารจริงนะ
สวัสดีครับ
น้องๆดูเอาไว้
มึงเป็นใครอ่ะ
ดีมาก ครับ ครับ
หญิงเหมาะตาชายหลายเจ้าของ
โมลากากีวันทอง แล้วจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง
เดี๋ยว เลอะเทอะ อย่าเครียด เดี๋ยวไปเลี้ยงหลี
สุดยอด
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ตัวฉันก็ เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบาย เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้น ดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
อันนี้นะครับก็เป็นตัวแรกนะครับหลังนั่งจากมาสัก20นาทีนะครับ ปลาหมอเขากินนะครับสำหรับสูตรนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเดี๋ยวกลับไปตั้งคืนนี้ แล้วก็คือสภาพอากาศอะ เนี่ย นะครับก็คือ เมื่อกี้ฝนมันลงมารอบหนึ่งแล้วนะครับก็เลยต้องรีบปิดเครื่องโอเคครับ <coughs> ตัวที่2นะครับ เห็นไหมพอดีว่าฝนมันลงเม็ดปล่อยๆนะครับก็เลย ตั้งกล้องถ่ายไม่ได้นะครับก็ได้แบบแวบๆ วันนี้ปลาหมอเข้านะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวปลาหมอใส่กระชังก่อน นี่นะครับโอ้โห สวยงามนะครับบรรยากาศ ลงเป็นฝอยๆนะครับ ก็ถ้าฝนลักษณะแบบนี้ กลับไปทายาได้เลยนะครับอาจจะมีไข้ ได้โอเคครับ
เออ ก็ดีนี่ หน้ากูเหมือนจนมากเหรอ
โอเคนะครับฝนจะมาแล้วก็ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ
สวัสดีครับทุกคน